ข้าวกันเร็ว
สี่กุมารในวันนั้น
โอ้ย
เขากลายเป็นสี่ยอดกุมารในวันนี้
โอ้ยสี่กุมารกินข้าวแล้วเร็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 ววัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไร โอ้ วัยรุ่นเล่นน้ำเหรอ เอ เล่นน้ำกันเหรอวัยรุ่นโอ้โห วัยรุ่นนครนายกร้อนครับผมโอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้ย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 เปียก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 โอ้ย มันเปียก โอ้โหตายแล้ววัยรุ่นโดนวัยรุ่นรุมครับผม เปียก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียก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 สะบัดก่อนสะบัดตัวก่อนสะบัดตัวก่อนเร็วเร็วเร็วสะบัดตัวก่อน โอ้โหโดนรุมแล้ว วัยรุ่นรุมวัยรุ่นรุม โอ้ยโอ้โหมันหนูเปียกไงเห็นไหมลูก เลอะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห หมดแล้ววัยรุ่น โอ้ยไม่น่าไปเรียกวัยรุ่นเลย โอ้ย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  โอ้ย ไปเล่นน้ำกันมาเนี่ยโอ้โหแล้วมันโดด มันเล่นกับเราอีกเนี่ยโอ้โหดูดิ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้โห วัยรุ่นนครนายกนี่สุดยอดจริงๆ พอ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 
ถ้าต้มกินกับน้ำพริกก็ต้องกินอ่อนๆนะป้า
โอ้ย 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 ดูครับ ดูดิ
อ๋อแบบว่าหาเวลาเราหามันไม่เจอใช่ไหม โอ๊ย
โอ้โห
อย่ามาเฟียกัน
หมดกัน เจอกับวัยรุ่นนครนายก หมดกัน
โอ้ยยี่หร่าเลยนั่นน่ะ เออหนูเพิ่งจะแยกออกนะเนี่ยว่ายี่หร่ากับไอเนี่ย
โอ้โหวัยรุ่นนครนายก เลอะหมดเลย โอ้
ผัดแห้งๆเนาะ ผัดแห้งๆหนูชอบกินผัดแห้งๆสับเลย
โอ้
ละเอียดละเอียด
โอ้วัยรุ่น นครนายกมาส่งครับวันนี้โอ้โห วัยรุ่น รุ่นนครนายกเนี่ย กำลังดื้อเลยเนี่ยไปนู่นไปนู่นไปนู่นข้างหน้านู่นไป รู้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  เอ้ย จอมดื้อ หมดแล้วเสื้อผ้าหมดแล้วไม่มีดีแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหรุ่นนครนายกเนี่ย โอ้โห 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 โอ้โดนไปรุ่นรุมเว้ย โอ้ ย เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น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 เลิกหมดแล้วลงเลิกหมดแล้ว
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมน้องๆก็ได้มาส่งขึ้นรถผมก็ได้กลับกรุงเทพครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับความน่ารักของน้องๆครับ